พระเกจิจอมขมังเวทหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเปลวไฟที่มีความร้อนกว่า สองพัน องศาก็ไม่สามารถทำอันตรายต่ออธิธาตุของท่านได้ ความมหัศจรรย์ที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ซึ่งตามหลักวิทยาศาสตร์ทั่วไป ไม่สามารถหาคำตอบได้แต่ได้เกิดขึ้นจริงแล้ว เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในงานพระราชทานเพลิงศพของท่านพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองวิทยาคมแห่งวัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาครท่านพระเกศอาจารย์ผู้เรืองวิทยาคมท่านนั้น ก็คือท่านพระครูสมุธรรมสุนทรหรือหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเทพเจ้าแห่งตำนานยันตะกร้อและเสือเพ่น อีกทั้งยังเป็นพระอาจารย์ของจอมโจรจอมขมังเวท ตีใหญ่ อีกด้วยท่านพระเกศอาจารย์ผู้โด่งดังเป็นที่เคารพรักและศรัทธาของชาววัดกาหลงและชาว วัดจังหวัดสมุทรสาคร ท่านพระครูสมุธรรมสุนทร หรือหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเทพเจ้าแห่งตำนานยันตะกร้อและเสือเพ่น ท่านมรณภาพลงเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รวมสิริอายุได้ แปดสิบเอ็ด ปี หลังจากที่หลวงพ่อสุดท่านมรณภาพลงแล้ว ทางวัดกาหลงได้เก็บรักษาสรีรสังขารขององค์หลวงพ่อ ซึ่งได้เกิดความมหัศจรรย์กับสรีรสังขารของท่าน โดยสรีรสังขารขององค์หลวงพ่อสุดไม่เน่าไม่เปื่อยทั้งทั้งที่ไม่ได้มีการฉีดยาศพแต่อย่างใดแม้แต่จีวรที่ห่มศพของท่านก็ไม่มีริ้วรอยเปื้อนคราบน้ำเหลืองของท่านเลย ซึ่งทางวัดกาหลงได้เก็บรักษาสรีรสังขารขององค์หลวงพ่อสุดไว้นานเป็นเวลา สิบเก้า ปี จนเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทางวัดกาหลง จึงได้จัดให้มีงานพระราชทานเพลิงศพขององค์หลวงพ่อสุดขึ้น ซึ่งความมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นนับตั้งแต่เริ่มการเผาจริงในเวลาหนึ่งทุ่ม โดยดอกไม้จันทร์ที่พระประธานในพิธีและแขกที่มาร่วมงานพระราชทานเพลิง องค์หลวงพ่อไม่สามารถจุดไฟติดได้จนท่านพระครูสุนทรพัฒนาพรศิษย์เอกของท่านได้นึกถึงนิมิตของท่าน เมื่อเจ็ดวันก่อนว่าหลวงพ่อสุดท่านมาบอกว่าจะไม่มีใครสามารถจะเผาสรีระสังขารของท่านได้ ซึ่งในฝันท่านพระครูสุนทรพัฒนาพรได้ถามองค์หลวงพ่อสุดไปว่าแล้วอย่างนั้นจะให้ทำกันอย่างไร หลวงพ่อสุดท่านก็ตอบกลับมาว่าให้ท่านเผาตัวท่านเองท่านพระครูสุนทรพัฒนาพรเมื่อนึกถึงความฝันว่าหลวงพ่อสุดท่านมาสั่งเสียไว้ว่าอย่างไรท่าน จึงได้เดินขึ้นไปบนเมรุแล้วจุดดอกไม้จันทร์ไปวางใส่ ที่มือหลวงพ่อสุดทันใดนั้นเองเปลวเพลิงถึงได้สามารถเผาสรีระสังขารขององค์หลวงพ่อได้ แต่ที่น่าอัศจรรย์ไปกว่านั้นก็คืออธิธาตุขององค์หลวงพ่อสุดยังอยู่ครบทุกชิ้นส่วนเปลวไฟ ที่มีความร้อนกว่า สองพัน องศาและเผาไหม้ร่างของท่านนานมากกว่า สาม ชั่วโมงกลับไม่สามารถทำอันตรายใดๆต่ออธิธาตุขององค์หลวงพ่อสุดท่านได้เลยแม้แต่นิดเดียวทุกชิ้นส่วนยังคงอยู่ครบไม่มีอธิธาตุส่วนใดแตกหักลงเลยแม้แต่ชิ้นเดียวซึ่งทุกคนที่ยังคงรออยู่ในงานในครั้งนี้หลายพันคนต่างเชื่อกันว่าเป็นอิทธิฤทธิ์ที่องค์หลวงพ่อสุดท่านได้แสดงให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์อยู่ยงคงกระพันของท่าน จึงได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดทำโลงแก้วเพื่อนำมาบรรจุอธิธาตุขององค์หลวงพ่อสุดแล้ว อัญเชิญอธิธาตุขององค์หลวง พ่อมาประดิษฐานไว้ที่ศาลาการประเรียนของวัดกาหลง เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องผู้เคารพศรัทธาในองค์หลวงพ่อสุดได้มากราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตตราบเท่าทุกวันนี้